พี่จะกลับไปเล่น GTA ไหมครับ ผมจะบอกให้เลยว่าเมื่อเช้าเนี้ยคือปกติแล้วผมจะเวลาผมอาบน้ำเนี่ยสมองผมจะไบรท์มากเลยแล้วคิดอะไรไม่รู้ผมไปโหลดมาแล้วเรียบร้อยครับนี่ไง ไปโหลดมาแล้วเรียบร้อย ผมก็เลยตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วชื่อไรโกลเด้นไรโกลเด้นจริงๆมันมีความหมายนะครับไรโกลเด้นเล่นก็ได้ สวัสดีทุกคนผมแค่แวะมาบอกว่านี่เป็นแค่ความมันเล็กๆที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเองซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใครสามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียนทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี้ที่เดียวครับผมไปละเจอกัน แล้วยังไงเนี่ยเขาทำอะไรนะเขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราไปคิด character ก่อนผมคิด character ของผมไปแล้วผมชื่อ ไรโกลเด้นมันมาจากคำว่าเล่นก็ได้นะครับผมก็คือกูเล่นก็ได้นะครับผมไรโกลเด้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวค่อยคิด character ไปแต่งตัวมาไปแต่งตัว เฮ้ยมันมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอวะอย่างกับ Back to the Future ไหนเฮียไปแต่งตัวก่อนดีกว่าได้รับมรดกมาจากพ่อเงิน1ก้อนรถ1คันนะครับผมที่เหลือหาเอาเอง โอ้โหรถแม่งปลื้ดจริงๆพ่อกูให้รถมาแบบไม่ได้ดูฝีมือการขับกูเลยเดี๋ยวเอาไป ไรโกลเด้นฝีมือการขับ โอ๊ยไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ยเฮียรถมันเร็วมากเลยอะ รถมันเร็วมากเลยว่ะสมัยผมเล่นมันไม่เร็วขนาดนี้ใช่ไหมหรือว่าผมอาจจะหรือว่าเร็วขนาดนี้แหละแต่กูกลับมาเล่นกูลืม อุ้ย โอเคเราต้องแต่งตัวให้มันสมกับเป็นคนรวยคนรวยคนรวยโอ้โหไม่มีอะไรที่มันดูดีเลยวะ ไอ้เหี้ยนี่มันกัปตันแจ็คสเปโร่วะเนี่ยไอ้สัส ไม่คนรวยคนบ้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยหมวกอย่าใส่เลยด้วยถ้าเกิดมัน หาดูเสื้อไปเอาแบบว่าเชิ้ตสบายๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแบบนี้ดีกว่าผมคิดว่านะครับผม นี่เลยเท่นะครับผมอ้าว เฟี้ยวนะครับผมนี่มันพี่โจอี้บอยนี่หว่า มันพี่โจอี้ปะเนี่ยเก่งดำ พี่โจอี้ครับ เนี่ยนี่มันพี่โจอี้ พี่โจอี้บอยชัดๆหรือว่าโจชิงฉือป่ะวะ นี่ ป่ะ เราได้ชุดมาแล้วนะครับผม เราแต่งตัวเสร็จแล้วผมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้แบงค์อันนี้ซ่อมรถอ๋อนี่มีอะไรวะเนี่ยเรือลงไฟฟ้าโอ้โห ล้างหิน เลสซิ่ง นี่อะไรอะเลสซิ่งทำยางรถยนต์อ๋ออันนี้มันพวกงานขาวทั้งนั้นเลยไงถ้าจะทำงานดำผมคิดว่าเริ่มมาคงโอ้โหนี่มันมีงานขาวให้ทำเยอะป่ะร้านขายเนื้อ เราเอาวิธีการนี่คือการ roleplay ครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเริ่มมาเราจะไปทำนู่นทำนี่เลยโดยที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้เลยขาด เดี๋ยวเราจะไปหาดูหน่อยครับแล้วเราจะไป ถามเรียบๆเคียงๆหน่อยนะครับผมว่าพี่ครับมีงานอะไรผมทำไหมอะไรเงี้ยนะครับผมแบบพี่ครับมีงานอะไรผมทำไหมฮะ โอ้โห เฉียดแม่รถเฮียเนี่ยผมถามคนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมถามไอ้เฮียนี่เลยพี่ครับมีอะไรผมทำไหมครับรถพี่สวยมากเลยอะพี่ครับ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่ยุ่งหรือเปล่าครับพอจะมีเวลาสัก5 นาทีไหมครับพี่ยุ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไม่ทราบว่าพี่ยุ่งไหมครับพี่ผม ตะกี้ผมขับรถมาแล้วผมเห็นรถพี่นี่รถพี่ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยพี่รถสวยมากเลยอะพี่ทำงานอะไรอะพี่ทำงานทำการอะไรอะ
ก็ยืนเฉยๆครับ
เฮ้ยพี่ยืนเฉยๆพี่ทำงานพี่มีเคล็ดลับอะไรอะพี่แบ่งปันผมหน่อยดิเพราะว่า
ไม่รู้ว่า
รถพี่แบบสวยมากเลย
อันนี้ผมแบบ ซื้ออะไหล่รถนะครับแบบซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นมาประกอบในคันนะครับ
ซื้อพี่ซื้อแบบอะไรนอกไหม
ก็อะไหล่ที่เขาขายในทวิตเตอร์ครับ
อ้าวโถไม่รับมุกเลยอ๋อพี่ซื้ออะไรมาทีละชิ้นที่รวมกันนี่ประมาณกี่ล้านพี่คำนี้อะไรกี่ล้าน
ถ้ารวมแต่งเต็มมันจะมีค่าบูปินด้วยครับที่เขาตั้งๆกันครับ
ครับผม
อันนี้รวม17 ล้านครับ
คันนี้17 ล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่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 
โอ้พี่ทำงานทำการอะไรพี่ มีเคล็ดลับไหมฮะพี่ทำอะไรพี่ผมอยากรู้แบบพี่เหมือนพี่อ่ะ
ผมว่าแบบเจียอะไรอะครับเจียขายเจียอะไรช่วงนี้มันราคาแพงครับ
เจียอะไรขายเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่พาผมไปทำได้ไหมครับโอ้หรือพี่ยุ่งอยู่ใช่ไหม
อันนี้ผมอันนี้ครับผมทำงานดำอยู่ครับปนปสองอยู่ครับ
ถ้า พี่ต้องการคนขับรถไหมผมขับรถเร็วมากเลยจริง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 ผมขับเก่งมากเลยนะ
จริงเปล่า ลองขับรถผมไหมเอาไหมลองปะ
ได้พี่ผมขับรถอย่างเดียวแล้วผมขับรถให้พี่แล้วกันเอาไงว่าพี่อยากได้พี่พาไปไหน
งั้นผมนั่งปล้นเดี๋ยวผมนั่งปล้น
พี่ปล้นเลยอ่ะพี่ปล้นแล้วพี่ทำร้ายป่ะผม
เป็นการแบบชิงทรัพย์แบบประชาชนทั่วไปแบบเอาเงินจากเขาน่ะ
อ๋อแบบประชาชนทั่วไปแต่พี่ไม่ทำร้ายเขาใช่ไหมพอดีผมไม่ค่อยชอบความรุนแรงนะแต่ว่าคือผมแบบ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
ไม่อย่าทำร้ายเขานะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขับแบบพี่ผมขับให้พี่เอง
อ่ะเก็บรถก่อนไหมครับเดี๋ยวรถโดนขโมยน่ะ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ ทำงานเล็กๆน้อยๆก่อน
แต่คุณชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเฮ้ยผมขอโทษพี่ผมลืมแนะนำผมชื่อไรโกลเด้น พี่ชื่ออะไรครับพี่
ไรตัวเดียว
ไรโกลเด้น
ซีอิวครับ ผมชื่อซีอิวครับ
อะไรนะฮะ โอ้พี่ซีอิ๊วเหรอครับซีอิ๊วขาวแน่นอนเลยแบบนี้
ซีอิวซีอิว ใช่ พวกแบบตามแบบคนทั่วไปเดินตามข้างทางน่ะ
คือแบบว่าคนแบบอุ้ยโอ้โหถนนลื่นนะครับเนี่ย
คุณขับรถเก่งไหมผมบอก
ผมขับรถเก่งมากครับ
จัดไปโชว์ผมหน่อยโชว์หน่อย
ได้เลยครับ
คันนี้ค่อยๆเลี้ยวนะมันจะ
เฮ้ยแต่ว่าผมโอ้ยแต่คันนี้มันเร็วมากเลยนะผมไม่เคยขับเลยคันนี้
ไหวชิวอยู่แล้ว
แต่ว่าผมขับรถเก่งมากไม่ต้องห่วงผมจะเอาแบบปลอดภัยก่อนแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะใส่เต็มเลยนะ
ไปครับ นี่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเห็นไหม
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือ ผมจอดฮะเอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ไปผมเอานะ
เอาเลยครับพี่ดิเฮ้ยพี่เขายอมไหมนะเฮ้ยยอมเขาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เอามา
เอาตังค์ให้พี่เขาดิ
มาไปเลยขอเยอะๆสัก2,000ไปเอาเปล่าเอาเปล่า
เขาให้พี่มีเท่าไหร่ส่งไปหมดมีเท่าไหร่พี่ได้มาเท่าไหร่
1,200 1,200 1,200 1,200
1,200เหรอแล้วพี่เอ้ยแล้วแบบนี้มันไม่มีกฎหมายเหรอครับพี่
ผิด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 
อ๋อเอาเอ้ยก็เฮี้ยแล้วครับอันนี้ก็แย่แล้วคือแบบถ้าตำรวจมาผมก็
เฮ้ยไหนบอกขับรถเก่งไงผมอยากเห็นนะโชว์ไหม
ไม่คือผมมันไม่กลัวหรอกเพียงแต่ว่าผมเดี๋ยวผมโชว์ให้
เออโชว์ไปโชว์ไป
เดบิวต์ฝีมือการขับรถให้พี่เห็นไง ว่าแต่คนมันยังไม่ออกมาเลยนะครับพี่
เนี่ยซ้ายมือนี่ซ้ายมือ
ไอ้นี่มันวิ่งอยู่อะพี่เหมือนมันโดนมาแล้วพี่
ฮะ
ข้างหน้าพี่ตรงนี้
ไปขวามือขวามือ
นี่โอ้โหพี่เหยื่อเพียบเลยเอ้ยมึงเอ้ยเอาตังค์มา
ตังมาซะนางสาวชื่ออะไรเนี่ยหนุ่มเอ้ย ไม่ตอบนะคือไม่ตอบแน่
ผู้หญิงพี่มันผู้หญิงพี่มันผู้หญิงพี่
อ๋ออ๋อขอโทษ
ผู้หญิงพี่เหมือนเขาไม่ค่อยเหมือนเขา
เฮ้ยขยับรถหน่อยดิ
อะไรนะพี่
รถมันเตี้ยเกินขึ้นไม่ได้
อ๋อรถมันเตี้ยเกินอ๋อโอเคพี่อย่ากลัวเดี๋ยวพี่เพิ่งทำครั้งแรกปะเนี่ยทำไมพี่ดูแบบกลัวๆยังไงไม่รู้อะ
ไม่กลัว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 
อ๋อ
ไปฝากไป
โหพี่ตรงนี้เป็นล้านเลยพี่เอาเลยเนี่ยเขาสูบบุหรี่อยู่พี่ลุยเลย
ไปเอาไปสามคนเลยนะทีละคนเลยนะล็อกเลยนะ
ทีละคนเลยพี่เอาเลยไม่ต้องกลัวใจเย็น นะครับครั้งแรกเหรอพี่อิวอย่าลกพี่
อุ้ย
เฮ้ยเสียงปืนพี่
มันสู้มันสู้
ไปก่อนวะพี่
เออผมลืมบอกนะถ้าไอ้พวกเนี้ยมันจะสู้มันจะเอาปืนสวนถ้ามันสู้อ่ะ
ว่าไงพี่ อ๋อมันพกปืนกันด้วย
ใช่ใช่แต่ถ้ามันสู้อะ
โอ้แล้วมันวิ่งกันกระเจิงแล้วพี่ผมว่าเราต้องไปแล้วพูดตรงๆ แล้วทำไมแถวนี้โจรมันเยอะจังพี่ ผมเห็นเขาทำแบบเดียวกับเราเพียบเลยอะ
มันช่วงแบบกอบโกยอ่ะ ใช่ใช่มันเงินดีไง คือมันจะมีโอกาสได้บุอุ้ยตำรวจ
ข้างหน้าเหมือนมี พี่ไม่ต้องห่วงผมโชว์เอง
ไป
ใช่ครับพี่ตำรวจพี่ ผมโชว์เองพี่
จะไป
จัดไปพี่พี่มาให้ผมหน่อยพี่อยากไปไหน
เจอไปเลยเอาให้เอาให้หลุด
มันสวนเล่นพี่อย่าโลกพี่อย่าโลกพี่อย่าโลกรถพี่เป็นไงบ้าง
ไปคิวไป
พี่อย่าโลกพี่อย่าโลกเฮ้ยถนนมันลื่นมากเลยอ่ะ
ไปสวนตันไป
ไอพี่มันตื้อผมมากเลยอ่ะมันตื้อมากเลยตำรวจคนเนี้ย
สวนได้ไม้เดียว จุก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 เป็นเป้าจุกเป็นเป้า
โถพี่มันต้องทิ้งระยะก่อนแล้วค่อยจู๊พี่โอ้ผมมืออาชีพพี่อย่าโลกดิ
ไปเฮ้ยไม่ลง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  เฮ้ยเบา
เอ้ยเชียร์แล้ว
ไปเฮ้ย
ไปพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เฮ้ย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าโลกพี่อย่ากลัวพี่อย่ากลัวผมจัดการได้ ผมจัดการได้ไอ้นี่มันสู้โหไอ้นี่มันสู้มือจริงๆได้ไหวอยู่พี่สบายๆเชื่อผม
ว่าฉันรู้สึกว่าเหมือนตำรวจจะมาดักหน้า
โถพี่จะมาดักอะไรผม
คันนี้ผมไม่เคยเก็บมานะคันนี้
อะไรนะพี่
คันนี้ไม่เคยเก็บตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
ตำรวจไหนนะ
ตำรวจชนด้านหลัง
ตำรวจชนด้านหลังเอาอย่างนี้สบายกันแล้ว
ไฟตัน
เอาเชี่ยไฟตันจริงเหรอเนี่ยเชี่ย แอบ เย็บแม่เย็บแม่ไฟตัน เฮ้ย พี่เจอกัน
เอาเฮ้ย อะไรกูพร้อมแล้ว
ช่วยด้วยเฮ้ยน้องน้อง น้องไปเร็วพี่น้องไปเร็วน้องขึ้นรถมาเร็วน้องขึ้นรถ น้องเร็วไปส่งพี่หน่อย
อะไรครับพี่อะไรครับ
ไปส่งพี่หน่อยไปส่งพี่หน่อยพี่แฟนพี่ท้องแฟนพี่ท้องไปส่งพี่หน่อยเร็วแฟนพี่ท้องที่โรงพยาบาลเร็วเร็วแฟนพี่ท้องไปด่วนเลย
โอเคครับโอเค ไหนครับพี่ ที่ไหนครับพี่
แฟนพี่ท้องแฟนพี่ท้อง
โอ้ขอโทษครับโทษครับคุณตำรวจโอ้ยโอ้ยผมขับรถไม่ค่อยแข็งเลยฮะ
โอ๊ย
โอ้พี่โทษทีครับโทษพี่
เฮ้ย บ้าเฮ้ยเอาอย่าทิ้งกันแบบนี้
มือ
เฮ้ย
นั่งลงยกมือขึ้น
ไม่นั่ง เฮ้ยโอ้ยยอม โอ้ โอ้ยิงเลย ยิงเลย ยิงเลยโอ้มีฮอด้วยไอ้อะไรวะเนี่ยมีฮอด้วยโอ้ โอ้ยอมแล้วโอ้ ยอมแล้วโอ้
โอเคดีคุยกันง่ายๆคุยกันง่ายๆ
โอ้ย
เติมน้ำมัน
คุยไม่ง่ายอะไรหรอกยิงผมอ่ะโอ้ยไม่ยอมผมก็ตายดิ สีไม่วะ อย่าลืมเรียกหมอให้ผมด้วยนะพอดีผมโดนยิงที่แขนอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวรัดเข็มขัดนะ พอรบกวนแจ้งคุณหมอไปที่โรงพักด้วยเบื้องต้นเขาต้องการรักษา
เรียก โอ้ เราเพื่อนผมเป็นไงบ้างเนี่ย
อ้าว
ผมว่า
เพื่อน โดนจับแล้วครับ เพื่อนคุณโดนจับแล้วนะ
คุณฟังผมก่อนนะ
อ๋อครับผม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้พอผมชนรถคุณหมอใช่ไหมแล้วผมสั่งให้ลงจากรถ
ครับผม โอ้นี่หมอเลยครับ
ใช่
โอ้โหแต่งตัวดูไม่
ใช่ครับ
อ่า
เหมือนหมอเลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
ทีนี้เนี่ยจังหวะที่
ออกเวร
อ๋อ
คุณทั้งสองคนลงจากรถอะนะครับหมอเขาตะโกนมาว่าตำรวจนี่หมอผมโดนบังคับมานะครับตัดสินใจใช้ปืนยิงขู่ไปนะครับเพราะว่าหนึ่ง
ครับผม โอ้ขู่เต็มขู่เดี๋ยวนะขู่ซะเต็มแขนผมสองนัดเลยนะผมเลยต้องผมเลยแบบคุณหมออยู่ไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมก็มาชี้แจงให้คุณทราบนะว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับ
แล้วเขามีปืนหรือเปล่าเจ้าที่
ไม่มีปืนครับไม่มี
นะ
เอาล่ะเดี๋ยวรบกวนลงบันทึกประจำวันหมอท่านนี้นะแล้วขอเบอร์โทรติดต่อไว้ด้วย
หมอ
ได้ครับ
แล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังอีกทีเดี๋ยวผมจะ
หมอเสียเวลาอีก
ได้ครับ
รออยู่ที่
คุณหมอเชิญครับ
ครับ
โอเคเบื้องต้นคุณหนีเพราะอะไรครับ
พอดีว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะครับผม
ได้เลยครับ
พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งมาที่เมืองประชารัฐซิตี้นะครับผมพอดีว่าผมเป็น ผมเพิ่งมาใหม่เลยแล้วผมพอดีว่าผมได้มรดกมาจากคุณพ่อเป็นจำนวน3 ล้านนะครับผมแล้วก็พอดีว่าผมก็เอาเงินไปซื้อรถแต่ว่าผมไปเจอรถของพี่คนนึงนะครับผมเขาเป็นรถที่สวยมากเลยเขาบอกว่าเขาประกอบมา10 กว่าล้านอะไรเงี้ยผมเลยอยากจะขอ test drive อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ test drive โดยที่พี่เขานั่งไปด้วย แล้วพอ test drive ไป test drive มาอยู่ดีๆโดนตำรวจมาวิ่งไล่ผมมาพูดตำรวจเปิดบ่อไล่ผมก็ตกใจเลยครับผมแล้วว่าผมอยากลองรถพอดีผมก็เลยประชันความเร็วจนเป็นที่มานะตรงนั้นแหละครับผม
จะไปปล้นใครเขาหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่มีปืนนะครับผมไม่มีปืนครับผมจะอะไรไปปล้นแล้วพอดีว่าผมแบบ ผมไม่ชอบความรุนแรง
เพื่อนคุณหรือเปล่า
ใช่ผมไม่ชอบความรุนแรงอ่ะ
เพื่อนคุณหรือเปล่าครับ
เอเพื่อนผมเหรอเพื่อนผมมันมีแวะไปจอดให้เขาลงไปเยี่ยวสองสามครั้งนะแต่ว่าผมไม่เห็นว่าเขาไปทำอะไรนะ
เยี่ยวตรงไหนครับ
เยี่ยวตรงห้องน้ำสนามบินนะครับก็นั่นแหละพอ test รถไป test รถมาผมก็นึกว่าผมจะโดนจับความเร็วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าแล้วก็แบบฮึกเหิม ใจมันฮึกเหิมด้วยผมก็เลย
คุณมีใบอนุญาตขับขี่ไหมครับ
ใส่เต็มมาเลย ฮะ อะไรนะอะไรนะ
ใบอนุญาตขับขี่ครับ
ผมลืมไว้ในรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมน่าจะไปทำหล่นหายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะต้องไปทำใหม่ครับขอบคุณมากเลยที่เตือนเดี๋ยวผมต้องลองไปทำแบบขี่ใหม่ ก่อน
ได้เลยครับเดี๋ยว
นะครับผม
ผมถือแฟ้มเอกสารพอดีเลยผม จะขอดูแฟ้มเอกสารของคุณสักครู่นะว่าใบขับขี่มีไหมถ้าผมทำการตรวจสอบแล้วคุณไม่มีใบขับขี่คุณจะโดนหนึ่งข้อหานะครับคือ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ในการที่คุณขับยานพาหนะรถนั่งส่วนบุคคลนะครับและขับรถหวาดเสียวนะครับ
หวาดเสียวไงแบบ อย่างเงี้ยเหรอฮะแบบโอ๊ย
คุณชน
เอา
ทรัพย์สินของรัฐบาลด้วยนะครับ
เฮ้ยชนแล้วชนอะไรผมชนอะไรเข้าครับผมชนอะไรเข้า
เสาไฟฟ้าครับ
อ๋อ โอ้อันนั้นผมยอมรับครับถนนมันลื่นยอมรับครับ
เอาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปลองรถที่สนามบินแล้วยังไงต่อครับ
อย่าง ก็คือหลังจากลองไปเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวแล้วพอดีมันมีรถตำรวจมานะครับสวนมาครับขับแบบสวนเลนมาเลยครับแบบว่าผมก็ตกใจแล้วผมก็แบบอยากลองรถนะครับผม
ไม่ใช่ครับ ผมถามว่าคุณไปเยี่ยวที่ไหนครับ
ผมไม่ได้เยี่ยวครับผมนั่งรอในรถครับแล้วก็แบบให้เพื่อนไป
อ้าวแล้วใครไปเยี่ยวอะไรครับ
เพื่อนครับคนที่ให้ผม test drive นะครับผม
เพื่อนชื่ออะไรครับ
เขาชื่อซีอิ๊วครับผมคุณซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ใช่
ซีอิ๊วนามสกุลครับ
ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์ครับ
ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์เหรอครับ
ครับ
ใช่คนที่ผบตรขับจับมาหรือเปล่าครับท่าน
ไอ้โทมัส ใครจะรักษาหมอมาละ
อ๋อคนนี้ครับท่าน
ผมครับ ผมครับ
โอเคหมอในนี้เลยครับ
ชื่อ เขาชื่อไรโกลเด้นนะครับ
มั่ว รายครับราย
คนนี้ใช่ไหม
โอเคครับไร
โอเค
ครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะผม ขนาดนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับจะเป็นทางหมอชำนาญการพิเศษนะครับจากโรงพยาบาลประชารัฐซิตี้นะครับเบื้องต้นนะครับคุณหมอเขา
ไข่ดาวเหรอครับ
ขังใช่ไหม
บอกว่าเขา
โอ้โห
ถูกยิงบริเวณที่แขนนะครับ
กูชงไปสองดอกสามดอก
ยังไงรบ
อะไรให้หมอคุณหมอ
คุณหมอชำนาญการพิเศษเหรอครับ
ปรับ10,000
แบบเพิ่มข้าวอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ อ้าว
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่น่าเกี่ยว
<laughs> โอ้คุณหมอก็ยังไอ้นั่นหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวเชิญคุณหมอเลยครับเดี๋ยวตำรวจจะเฝ้าอยู่หน้าประตูให้ครับมีอะไรเรียกเจ้าที่ได้เลย
คุณหมอรักษาได้เต็มที่นะครับ
เขาจะทำการพาไปนะครับ
ครับผม
คุณไรท์คุณมีอุปกรณ์สื่อสารไหมครับคุณไรคุณไรนะครับ
ตำรวจ ราย รายครับ ใช่ครับ
คุณมีอุปกรณ์สื่อสารไหมครับ
มือถือไม่มีครับผมไม่มีมือถือครับไม่มีครับ
โอเคครับ
อ๋อถ้าเกิดว่ามีมือถือต้องปิดมือถือก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเฮ้ย แล้วผมจะแก้ตัวอะไรกับซีอิ๊วดีวะ ผมไม่รู้ว่าซอยตานรถพี่ไม่ดีแล้วกันรถถนนมันลื่น ถนนมันลื่น ถนนมันลื่นเออ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนให้ดมยาสลบเลยนะครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมทำการให้เขาดมให้
โอเค คุณไลน์นะครับผมนับ1 ถึง 10นะครับผม
ครับ
โอเคตอนผมให้คุณดมอยู่นะ
โอเคนับเลยครับผม1 ถึง 10ครับผม
หนึ่ง
โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเค โอ้ ดูท่า
ผมว่า เขาน่าจะหลับยาวเลยครับตอนนี้
น่าจะนิ่งแล้วตอนนี้ โอเคไม่น่าจะตื่นมากลางคันโอเคครับผมเช็คค่า HR กับ BP นะครับเป็นงานตกไหมมีอะไรตกไหม
นิ่งได้ไหมครับ
ตอนนี้ BP
หลับลึกแล้ว
120ส่วน70นะครับเพา
หลับลึกมาดูหมอมาดูหมอ
เส้นแฟต
โอเค
เหมือนเขาเจาะเยอะอยู่นะครับเนี่ย
ใช่ใช่โอเคผมต้อง suction เพิ่มนะครับผม
ได้ครับ
โอเคครับมสองผมขอถุงเลือดเพิ่ม2ถุงครับ
ได้ครับ
โอเค
ผ่าตัดกันแบบนี้เลยนะ
โอเคครับผมขอที่ถ่านกับ
โอ้
ครีมปลายแหลมนะครับโอเค suction ครับ
suction ครับ
เลือดออกโอเค
suction คือเราใช้ suction
เหมือนจะเจอกระสุนแล้ว
แกล้งตื่นไม่แกล้งตื่น
เดี๋ยวผมขอท่าใส่กระสุนด้วยครับ
ไม่แกล้งตื่นไม่แกล้งตื่นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวนี่กับติดคุก
จุด
เขาเล่นจริงจังอะไรนี้ ไม่กล้าตลกใส่
ต่อไปจะเริ่มการเย็บปากแผลนะครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอ
ยิงสองนัดอุ้ยยิงสองนัดอยู่นะ
ละลายก่อนครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะเช็ดแผลก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคต่อไปนะครับผมจะเริ่มทำการเย็บแผล
โอ้ยังไม่จบอีก
ผนังชั้นในนะครับผม
ครับ
โอเค
โอ้ยังไม่จบเลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยว รบกวนมสองนะครับผมฉีดเป็น
โอ้ ผมคิดออกแล้ว
ฆ่าเชื้อ
ผมคิดข้อแก้ตัวกับพี่ซีบอกแล้ว
นี่ครับน้ำเกลือครับ
ผมจะบอกว่าผม กลัวพี่หนีไม่รอดผมเลยวิ่ง ดึงตำรวจมาเพื่อแบบว่า ให้พี่หนีรอด ประมาณนั้นเนี่ยผมเลยต้องแยกกันเพื่อว่าถ้าเกิดว่าเราไปทางเดียวกันไม่งั้น
กอสนะครับ
ซอยตัน ไอ้ซอยตันแท้ๆมาเลยไม่มามาซอยตัน
เบตาดีน
คนรวยจริง
จากการผ่าตัดก็ค่อนข้างราบรื่นไปด้วยดีนะครับอาจจะมีอาการ เจ็บหรือชาบ้างในช่วงประมาณ 1-2 สัปดาห์นี้นะครับผม
2 สัปดาห์เลยครับ
ใช่เพราะว่ากระสุนนะครับผมได้เข้าไปตัดบริเวณ
โอ้โห
กล้ามเนื้อของคุณเนาะ
โอ้โหคุณตำรวจ
อาจจะมีการ
2 อาทิตย์ผมทำงานไม่ได้
ผมไม่ทราบนะครับอันนี้คือการทำงานของหมอครับ
อ่า อ่าโอเคครับ
ผมไม่สามารถยุ่งเกี่ยวได้ครับ
แล้วคือแบบนี้ผมโดนไล่ออกก็ดิ
ต้องแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อ่าแค่ฟังหมอก่อนครับ
ต้องแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า
อ่า
แล้ว2 อาทิตย์ใครจะหา เงินให้ครอบครัวผมอะ
ขออนุญาตนะครับ
ลูกชาย
คุณหมอ
ครับผม
ลูกสาว
พอดีเขาบอก
เมียผม
ผมว่าเขามีเงินจากพ่อเขาที่เสียชีวิตไปแล้วตั้ง3 ล้าน
โอ้โหเยอะกว่าผมอีกนะครับเนี่ย
หมอบอกอย่างนี้ละกันไม่ว่าคุณจะมีเยอะไม่
ก็คงตีหน้าเศร้ากับผมไม่ได้แล้ว
ว่าคุณจะมีเงินเยอะแค่ไหนนะครับผมเมื่อคุณได้รับการรักษาหรือว่ายังไงก็ตามมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายครับไม่เกี่ยวกับเงินครับ
ครับผม
อันนี้เป็นยาแก้ปวดนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ทางบาดแผลของคุณเนี่ยต้องทำการมาตรวจเช็คที่โรงพยาบาลทุกวันด้วยนะครับ
มียาแก้ปวดของจริงด้วยนะ โอ้
เน้นย้ำที่สุดเลยก็คือห้ามโดนน้ำนะครับ
สองครับท่าน
ครับผม
โอเคเรา
ครับ
เล่าต่อได้เลยครับเหตุการณ์เป็นยังไงต่อครับ
อ่ะ เล่าต่อเล่าอะไรต่ออีกคุณตำรวจ
ถูกต้องครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองครับ
ผมลืมไปแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย
ที่ สนามบินครับ
ก็สนามบินเพื่อนผมไปเยี่ยวไงแล้วมันไปทำอะไรแล้วมันทำอะไรก็ไม่รู้
เยี่ยวตรงไหนครับ
เยี่ยวในห้องน้ำไง ในห้องครัวมั้ง
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ในห้องน้ำสนามบินไง
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับตรงไหนล่ะครับ
ไม่รู้ผมอยู่รออยู่บนรถไงผมก็บอกแล้ว
แล้วคุณไปจอดรถตรงไหนล่ะครับที่คุณบอก
ผมจอดหน้าสนามบินน่ะ
หน้าสนามบินตรงไหนล่ะครับ
ตรงที่จอดรถผู้โดยสารขาเข้าอ่ะ
ผู้โดยสารขาเข้านะครับด้านบนด้านล่างครับ
ด้านบนด้านบน
แล้วยังไงต่อเพื่อนคุณไปเยี่ยวแล้วไงต่อครับ
แล้วเขาก็หายไปครับแล้วเขาก็หายไปแล้วพอเขาก็กลับมาปุ๊บเขาก็ขึ้นรถแล้วตำรวจเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ใช่แล้วตั้งแต่ก็คือผมก็แว้นรถเลย
ทำไมคุณถึงหลบหนีนะครับเพราะอะไร
ทีนี้ก็คือไอ้หลบหนีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคึกคะนองนะครับพอดีผมได้ test รถเนี่ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับคือผมแบบ
ครับ
test รถผมก็เลยอยากจะลองความเร็วกับคุณตำรวจหน่อยอ่ะใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับดีก็เรื่องมันก็แค่นั้นเองครับ
ผมจะแจ้งคดีของซีอิ๊วก่อนนะครับ
ครับ
ซีอิ๊วเนี่ยจะมีการหลบหนีเจ้าที่นะครับขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะครับทำร้ายเจ้าที่นะครับก็คือมีการ ยิงใส่เจ้าที่นะครับแล้วก็พกพาอาวุธยิงปืนนะครับแล้วก็ขโมยรถของเจ้าที่รัฐด้วยนะครับแล้วก็ทำการ
โอ้
ปล้นทรัพย์ประชาชนนะครับก็คือทำการไปกอดคอเพื่อเรียกไถ่เงินจากประชาชนในท้องถิ่นแถวนั้นนะครับที่เขาเดินไปมาแถวบริเวณ Los Santos Airport International Airport นะครับ
โอ้
ซีอิ๊วจะโดน 58,000 ดอลลาร์จำคุก 50 เดือนนะครับ
50 เดือนนี่50 นาทีเหรอโอ้80,000โอ้โห
แต่ในส่วนของคุณเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะครับคดีของคุณเราต้องแยกไปนะครับ ตรงที่ว่าคุณจะไม่มีส่วนรู้เห็นในส่วนของการ ยิงปืนนะครับ ยิงปืนหรือว่าทำร้ายเจ้าที่รัฐนะครับเพราะว่าคุณมีการวิ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับ
ไปอีกทางไปอีกทาง
ถูกต้องไหมครับ
ก็ใช่ครับใช่
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะประมวลกฎหมายให้คุณเลยนะครับ
คุณตำรวจค่าใบขับขี่นะผมว่าหยวนไปกับค่ารักษาผมก็เลยก็ได้มั้งมันก็แบบ
คุณรู้ไหมว่า
เคลียร์ค่ารักษาผมก่อนเปล่า
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ค่าปรับเท่าไหร่ คุณทราบไหม
แล้วคุณรู้แล้วคุณตำรวจรู้ไหมล่ะครับการยิงคนโดยที่ไม่มีอาวุธเนี่ยมันโดนค่าปรับเท่าไหร่นะฮะ
มัน
ฮะ
คือ
เฮ้ผมไม่
มันก็ต้อง
เอาเรื่องนะผมแค่แบบว่าค่าปรับหยวนๆกันไปแค่ 1,500
เอางี้นะครับ ผมไม่ได้ให้คุณมาย้อนนะครับ ผมไม่ได้ให้คุณมาย้อนเจ้าที่นะครับเจ้าที่ถามนะครับ
พันเดียวนะ อ้าวผมก็
พอเวลาเจ้าหน้าที่จะพูดคุณก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่พูด
เอาก็คุณตำรวจถามคำถามยวนผมก่อนนี่ใช่ไหมยอมรับมาสิ
ผมก็ถามคุณไงว่าคุณทราบไหมว่าค่าปรับอะสำหรับขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยค่าปรับเท่าไหร่คุณทราบไหม
อืม ไม่ทราบ
ค่าปรับ20,000ครับ
เฮ้ย ปรับอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ20,000เลยเหรอโอ้
อ่ะต่อไปนะครับข้อหาที่หนึ่งครับคือชิงทรัพย์ประชาชนนะครับ
อืม
ปรับ10,000 ดอลลาร์จำคุก5 เดือนนะครับ
ครับผม
ข้อหาที่สองนะครับหลบหนีการจับกุมของเจ้าที่รัฐนะครับปรับ2,000 ดอลลาร์จำคุก5 เดือน
ครับผม
ข้อหาที่สามนะครับพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ10,000 ดอลลาร์5
เฮ้ย <coughs>
เดือน เป็นคดีร่วมกันนะครับคุณสมรู้ร่วมคิดแล้วคุณก็รู้ว่าทางซีอุสโนเนี่ยมีอาวุธปืนนะครับแล้วคุณก็ยังไม่มีการแจ้งตำรวจแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ให้เขากระทำความผิดนะครับ
เฮ้ย เขาไปเยี่ยวครับมันผิดมากไหมแค่ไหนเนี่ย
เยี่ยวแต่เขาพกปืนครับ
เขาไปเยี่ยวอะครับ
คุณเข้าใจไหมครับพกปืนครับ
ครับผม
โอเคต่อไปนะครับคดีที่สี่นะครับไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ปรับ20,000 ดอลลาร์นะครับไม่มีจำคุกนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะถูกปรับเนี่ย42,000
เออ ครับ
ดอลลาร์จำคุก15 เดือนนะครับ
ฮะ15 นาทีใช่ไหมครับผม
ออกมาก็อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายนี้นะคุณรายนะ หวังว่าผมจะไม่เจอคุณในที่แบบนี้อีกนะครับ
มันก็แค่ถนนลื่นน่ะไม่ได้เจอผมอีกหรอกไม่ต้องห่วงรอบหน้า
อืม โอเคครับโชคดีครับคุณ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ซีอิ๊วเขาจะแทงกูนะพี่ เฮ้ย พี่ซีอิ๊วพี่
นะครับเก่ง
เดี๋ยว ทำไมผมไม่แขนพี่ไปไหนอะพี่เอาแขนเล่นไม่ได้ใส่เสื้อแขนพี่ไม่ได้เสื้อเหรอพี่เอาแขนไม่ได้เสื้อเหรอพี่ตลกวะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันเป็นที่เสื้อผ้าพี่น่ะ
พี่ อ๋อเหรอโอ้
เป็นเพราะถุงมือน่ะ
พี่หนาวเหรอพี่เอาแขนซุกไว้ในเสื้ออะไรเงี้ยพี่โอ้ตะเกียคือผมแบบผมอุตส่าห์ล่อตำรวจมาวิ่งตามผมมา8 คนพี่โคตรคุณ
พอดีน้องพี่มาช่วยอีกคนนึงน่ะแล้วก็โดนยิงตำรวจยิงไปด้วย
ตะเกีย อ๋อก็คือตะกี้มี
พี่ก็เลยยิงตำรวจสวนไปสองคนหมดสภาพเลยน่ะ
จริงเหรอพี่สุดยอดพี่ยิงตำรวจ2
ใช่
คนเลยเหรอตะกี้เขาบอกว่ามากับใครอะไรเงี้ยผมไม่พูดเลยผมบอกมาคนเดียวแล้วคือแบบ ผมก็ดึงตำรวจมา8 คนพร้อมกับฮอย1 ลำอะไรเงี้ยแล้วคือแบบผมปล้นรถที่มันกำลังไอ้นั่นอยู่อะ เติมน้ำมันอยู่ไงแล้วผมก็ขับต่อไปอีกประมาณ10 นาทีอะแล้วคือกว่าจะจนมุมอะอย่างเงี้ย ใช่แล้วพอตำรวจมาผมก็รู้แล้วว่าพี่น่าจะรอดแล้วเฮ้ยแล้วทำไมพี่ไม่นั่นอ่ะพี่ไม่บอกผมว่าซอยมันตันอ่ะ
บอกไปหาเด็กเองเลี้ยวไปก่อนแล้วอะหักไปแล้วอะหักไปแล้วอะ
ใช่คือ ถ้าพี่บอกก่อนนะผมว่ามัน ไม่จนมุมหรอกใช่ไหมตะเกียคือแบบ ซอยมันตันไงใช่ไหมพี่
ก็เองบอกเองขับรถเทพไง
เอ้า
ว่า
ก็ตะกี้มันโดนซอยตันใช่ไหมล่ะพี่ตำรวจมาจับผมไม่ได้ปะล่ะตะเกียถ้าเกิดว่าซอยไม่ตันจริงวะพี่
จะไปได้ใช่ไหม
จับไม่ได้แน่นอน
ก็น่าจะอยู่สภาพเนี่ย
นี่ขนาดถนนลื่นนะอืม
อ่าอีกประมาณ4-5 เดือนนะมากันให้หมดทุกคนเลย
อุ้ยเฮ้ยพี่มากันอะไรกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
ฮะ
พี่ทำไมมากันเยอะจังเดี๋ยวก่อน
ป่ามีอะไร
พี่เดี๋ยว ทำไมมาเยอะจังเลยมาเยอะมากเลยนะ
อ๋อเขามารับผมนะรับผมเฉย
อ๋อพี่เป็นแบบไหนพี่อยู่ในแก๊งเก๊งอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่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 
อ๋อแก๊งพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เป็น เอ็มเพลเลอร์ครับสีแดงครับ
อ๋อเอ็มเพลเลอร์สีแดง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมเป็นหัวหน้าแก๊งนะ
อ๋อเหรอ โอ้ผมทักถูกคนเลยจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมแสดงว่าผมทักถูกคนทักถูกคน
ใช่แล้วน้องผมมารับกันเต็มเลยนะเขาบอกอยู่หน้าคุกกันนะ
โอ้เหรอ แล้ว
ใช่
พี่ออกอีกกี่เดือนอะ
เนี่ยน่าจะไกลนะน่าจะพร้อมเองหรือมั้ง
อ๋อไม่หรอกผมอีกประมาณ15 เดือนนะอีกนานมากเลยอะ
เมื่อกี้บอกว่าจะออกแล้วนี่
ยังพอดีว่ายังอะพอดีผม
อืม
โดนเพิ่มอะโดนเพิ่ม ใช่พี่ไม่ต้องรอพี่ไม่ต้องรอผมหรอกพอดีพี่ไม่ต้องรอผมหรอกผมเกรงใจนะพี่
ไปหรือเปล่า เอ้ยเองไม่มีรถกลับไหมเดี๋ยวกลับด้วยกันก็ได้
อืมเดี๋ยวผมโบกผม15 นาทีพี่กลับเถอะเดี๋ยวผมโบกรถเมล์
เอ้ยเดี๋ยว แถวนี้มันอันตรายนอกเมืองไปด้วยกันดีกว่าปลอดภัย
อ๋อผมไปกับพี่ผมปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่จริงไม่ได้จริง
ปลอดภัยจริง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 
จริงโอ้โหพี่ย้ำแบบนี้ผมอุ่นใจเลยอุ้ยเฮียบอกแล้วไป อื้อ อุ้ย หมอบไงวะหมอบไงวะ หมอบไงวะ ไอ้เฮียเวนดี้มันวิ่งตามมา อีเวนดี้วิ่งตามมาไอ้เฮียเอ้ยมาเต็มเลยสัตว์เหยียดแม่ มาเต็มเลย ไอ้เฮียมันเห็นกูแหละ ตัวอุ้ย เอาพี่ออกมาแล้วเหรอ
กลับด้วยกันดิกลับด้วยกันไปไปไป
อ๋อพอดีผมมาเปลี่ยนเสื้อ
ไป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 เราไปด้วยกันดีกว่า
ครับผม
ระวังน้อง
คนนี้ที่ ยืมรถพี่ไปอะนะ
เข้าไปพี่น่ะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
ผมไรครับผม ไรโกลเด้นครับ เอ๊ะแล้วนี่จะไปส่งผมใช่ไหมครับพี่
ใช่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 
เอ๊ะทำไมครับผม ไปกันเลยไหมครับหรือยังไงครับหรือยังไง
เอ่อ
ไปไปเผา
เดี๋ยว
ครับผม
คุณยืมรถพี่ผมไปทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ คุณ คุณซีอิ๊ว
ไม่เขาพักเขาขับเขาขับเขาขับ
ใช่ผมไม่ได้ยืมไปไหนครับพอดีว่า
เข้าซอยตันเพื่อน
พอดีผมกำลังหางานหรือหาอะไรเงี้ยทำพอดีว่าแบบผมเห็นรถพี่เขาสวยมาก ผมก็เลยแบบยืมแบบพี่เขาบอกว่าขับเลยไหมล่ะอะไรเงี้ยผมก็เลยขับแล้วก็พาพี่เขาไปตรงสนามบินอะไรเงี้ย แล้วพอดีว่ามันมีแบบ ตำรวจมาพอดีอะไรเงี้ยแต่คือถนนมันลื่นมากเลยแหละแล้วแบบซอยตันด้วยใช่ไหมไม่งั้นรอดเลยใช่ป่ะพี่ซีอิ๊ว
ใช่
เก๊กทำไม
ไปกลับมาเจอในเมืองได้ไปเอากลับก่อนไหม
ถ้าไม่เจอซอยตัน ครับผมกลับผมกลับคันไหนครับผมกลับคันไหนครับ รถอะไรวะ
เข้าเมืองดีกว่า
อ่ะครับผมเอาแล้วนี่พี่ทำอะไรต่อเนี่ยพี่ทำอะไรต่อเนี่ย
จุดนี้ ถ้าพี่ว่าพี่จะเข้านอนแล้วน่ะ
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเดี๋ยวผมว่าไงถ้าพรุ่งนี้พี่ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยเผื่อว่าแบบพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแก้ตัวไงผมอยากแก้ตัว
อยู่ อ่ะได้ได้เลยได้เลย
แต่พี่ไม่เอาผมไม่เอาพี่โลกแบบเดิมแล้วนะพี่อย่าโลกแบบเดิมโอเคป่ะ
เฮ้ยเองขับเว้ย เองขับเว้ยเองขับเว้ย
ผมมาขับรถเก่งมากแต่ผมขอถนนไม่ลื่นโอเคป่ะ
ได้สาธุ
ผมขอถนนไม่ลื่นตะกี้ถนนมันลื่นผมพูดเลยว่าถนนมันลื่น แล้วพี่บอกทางผมแบบบอกทางผมดีๆแบบไม่เอาซอยตันอ่ะ
ใช่เหรอ ได้
เห็นป่ะ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
รับรองว่ารอดแน่นอนพรุ่งนี้ผมหยุด พรุ่งนี้กูหยุดนะกูลืมครับ <laughs> แต่มันเพลินดีมันเพลินดี มันเพลินดีพรุ่งนี้กูหยุดใช่พรุ่งนี้ผมหยุดครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมพาแฟนไปนั่นครับแต่มันเพลินดีมันเพลินดีไง มันเพลินดีคือแบบสบายๆอ่ะเล่นแบบสบายๆไปกับคนสบายๆ อะไรประมาณนี้นะครับผมเล่นแบบสบายๆกับคนสบายๆมันก็แบบมันจะออกมาสบายๆแบบนี้แหละนะครับติดคุกไม่นานด้วยก็มันก็คงติดคุกไม่นานหรอกเพราะว่ามันคุยนานแล้วไง แบบนี้มันก็ดีนะ มันก็ดีนะคือติดคุกไม่นานหรอกแต่คือแบบว่าเน้นคือคุกน้อยๆแต่ว่ามันมาตรงคุยอะไรเงี้ยนานแบบนี้ผมว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่คือติดคุกไม่ต้องนานมากเรื่องข้อหาแต่มันจะมานานตรงตอนคุยซึ่งมันก็ยังน้อยก็ยังได้เล่นกันไงยังได้เล่นกันยังได้ roleplay กันอะไรทำนองนี้ไงใช่ไหมแบบนี้ผมว่าดีกว่าแบบติดดีกว่าคุยนานแล้วก็ไปติดนานอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบนั้นไม่ไหวแบบนั้นมันจะไม่พานไม่อยากคุยไม่อยากต่อ story ไงแต่ว่าโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันติดไม่นานคราวหน้าผมก็อาจจะแบบว่าคุยยาวกว่านี้อีกอะไรเงี้ย เฮ้ยมึง อะแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย